อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการสอนโปรแกรม Lightroom นะคะ ในหัวข้อ Spot Removal ค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เรา import รูปของเราเข้ามานะคะ เมื่อเราได้รูปที่เราต้องการแล้วให้เราไปที่ Develop นะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่ปุ่ม Spot Removal นะคะ
กดขึ้นมานะคะก็จะมีแถบ Size Feather Opacity นะคะ
ค่ะ เราสามารถปรับขนาดบัตรของเราได้นะคะ โดยการ scroll เมาส์นะคะ หรือไม่เราก็ไปที่ไซส์ก็ได้นะคะ ส่วน feather นะคะ ก็คือความฟุ้งของมันนะคะ เราจะปรับไปที่ 50 นะคะ ส่วน opacity นะคะ เราจะปรับขนาดไปที่ 100 นะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปกดจุดที่เราต้องการลบนะคะ
ค่ะ มันจะโคนจากต้นปลายไปถึงปลายทางนะคะ ส่วนจุดที่เรากดนะคะ คือปลายทางนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จนะคะ เราจะลบเสาไฟฟ้านี้ออกไปนะคะ ถ้าเราต้องการความเร็วเราก็สามารถปรับขนาดของบัตรให้มันใหญ่ขึ้นได้นะคะบางครั้งมันจะมีการผิดพลาดระหว่างจุดนะคะ คือมันอาจจะเลื่อนไปจุดที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่นพวกจุดไปที่คนอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเลื่อนจากตรงนี้ไปตามจุดที่เราต้องการได้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ดันนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปดูใน before after ได้เลยค่ะ
จะเห็นนะคะว่ารอยที่เราลบมันหายไปแล้วนะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็ไป Export ได้เลยนะคะ ให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะคะ ส่วนเรานะคะจะเซฟไว้ที่ Desktop นะคะ เราตั้งชื่อว่าเสาอากาศนะคะ ให้เรา Export ไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูไฟล์ที่เราเซฟไว้นะคะ นี่ค่ะ
พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย หากมีพลาดประการใดขอมาอัพไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นโดย
ดิฉันนางสาวสยามลรัศมีนะคะ
ดิฉันนางสาวหัตติรัตนะค่ะ
และนี่นะคะ ไอสวรรค์พงมณีและนี่นันทิยาบินกาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 นะคะ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3
โรงเรียน IslamSantichon พวกเราขอลาไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
I will give you the best of my love, 'cause I never felt this before. I promise you, I really do. I never give up on you.